กลับมาแล้วครับขบวนห้าห้าหกฮะ ก็กลับเร็วนะก็เห็นวิ่งไปนาทาอยู่นะห้าหก ตองห้าเมื่อเช้านะวิ่งไปนาทาอยู่นะ แต่ก็กลับมาเร็วนะ กลับมาก่อนสี่หนึ่งแปดนะฮะ สี่หนึ่งแปดเพิ่งกำลังจะถึงบ้านไผ่นะ ห้าห้าหกกำลังจะผ่านเมืองพลแล้วนะครับ ห้าหกศูนย์ก็กลับแล้วนะอยู่โนนสะอาดแล้วนะห้าหกศูนย์ มาไม่ยาวนะครับวันนี้ขากลับ พอขอรอก็คน คนเมื่อเช้านะที่ขับกลับนะเมื่อเช้าก็ที่ขับตองห้ามานะ ขากลับก็ขับห้าห้าหกกลับนะ